ปางโพสต์ข้อความสยบข่าวหลังโดนโยงเป็นสาเหตุทำให้คู่รักเจษวิวส่อแววเลิกกัน ก่อนหน้านี้ค่ะนักแสดงสาวปราง กัญญ์ณรัณโดนโยงว่าเป็นสาเหตุทำให้คู่รักของหนุ่มเจษ เจษวิพัฒน์และสาววิววรรณรสส่อแววเลิกกันหรือเปล่าเพราะล่าสุดค่ะหนุ่มเจษกับสาวปรางกำลังมีละครคู่กันแถมยังประกบคู่พระนางกันอีกด้วยค่ะซึ่งบังเอิญกับช่วงนี้ค่ะที่หลายคนสังเกตเห็นว่าสาววิวโพสต์อะไรเศร้าๆและไม่เห็นเจษแฟนหนุ่มเข้ามากดไลค์ให้สักระยะหนึ่งแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทั้งคู่ก็ตกเป็นข่าวว่าเลิกเงียบมาแล้วแต่ตอนนั้นค่ะก็ออกมายืนยันสยบข่าวลือว่ายังรักกันดีและหลังจากที่ชาวเน็ตค่ะจับสังเกตเห็นความเศร้าของสาววิวก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพร้อมกับถามตรงๆว่าเจษกับวิวเลิกกันแล้วใช่ไหมรวมถึงคาดเดาสาเหตุค่ะโยงไปถึงสาวปราง กัญญ์ณรัณว่าเป็นสาเหตุนั่นเองค่ะโดยบอกประมาณว่าสังเกตมาสักระยะแล้วว่าหนุ่มเจษไม่กดไลค์ให้วิวแฟนสาวเลยแถมยังลงรูปจูบกับปรางเยอะมากถึงจะโปรโมทละครก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้คิดถึงใจอีกฝ่ายบ้างไม่ใช่แฟนเห็นแล้วยังรู้สึกเลยซึ่งหลังจากที่ตกเป็นสาเหตุทำให้คู่รักเจษวิวส่อแววเลิกกันค่ะล่าสุดด้านสาวปราง กัญญ์ณรัณก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวโพสต์ภาพไปเที่ยวพักผ่อนบรรยากาศธรรมชาติยิ้มแย้มสดใสมีความสุขพร้อมกับแปะแคปชั่นที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการสยบข่าวที่โดนโยงว่าเป็นสาเหตุทำให้คู่รักเจษวิวส่อแววเลิกกันว่าแฮชแท็กออกเดทอยู่คนเดียวค่ะ ความจริงจะเป็นยังไงต้องรอฟังจากปากทั้ง3คนค่ะอย่าเพิ่งคิดกันไปไกลนะคะ